พระอาจารย์องค์เมื่อคืนก็บอกว่าง่ายมากเลยไม่น่าจะไปนั่งอะไรบ้าบอก็ว่าพระอาจารย์องค์เมื่อคืนนะคะ
เหรอ
ค่ะ
เออ
บำเพ็ญตบะ
เออไม่ไหน
โอ้ท่านสอนง่ายๆเลยเนี่ย ง่ายมากเลย เลยเอาซีดีให้ไปแต่ไม่ได้ไปแวะวัดท่านเพราะท่านไม่อยู่ไง
อืม
ไม่ไม่ไม่กล้านิมนต์พ่อด้วย
ตื่นแบบไม่อะไรกับอะไรไปเลยเนี่ยแล้วก็มันก็ตื่นเองเลยแบบไม่คล้องไม่คาไปเองโอ้โห อะไรคุยกันเรื่องเนี่ยอนัตตาก็มันอนัตตาอยู่แล้วจะไปทำอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วค่ะจริงจริง
ทุกอย่างมันอนัตตาอยู่แล้วแล้วจะไปทำอะไรมันอีกเนี่ย ไม่ไม่อย่างเดียวนะ อนิจจังก็อนิจจังแล้วจะไปทำอะไรมันอนิจจังเนี่ย ไม่ต้องแบบไหนไม่ต้องอย่างไร ก็เรียกว่าไม่อะไรกับอะไรไปเท่านั้นเองก็คลายออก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 จากความหนืดเหนียวซ้อน คลายออกไปเองเลย แล้วก็ประกาศสละประกาศถอนกันสักหน่อยถ้ามันฝังลึกลงมา ต่อขณะจิต ต่อกันต่อกลับเนี้ยก็ประกาศถอนจะได้ถอนของเก่าออกด้วยที่ตั้งเอามามา เอ้า เนี่ย เหมือนกัน ก็เจ็ดสิติดธรรม เพราะนั้นตั้งแต่พรหมโลกจนถึงเวจีมหานรกเนี่ยคือเป็นเรื่องของกรรม อนุสัยทั้งนั้น ที่ต้องไปใช้กรรมอยู่ในภูมิต่างๆ ไม่เกี่ยวกับอรหันต์ ไม่เกี่ยวกับอรหันต์
หลวงพ่อคะแล้วถ้าเกิดเราเราประกาศสละประกาศถอนการตั้งเอาแล้วบังเอิญมันมีเหตุที่บังคับเขาถูกบังคับให้เราต้องเอาแล้วจำเป็นต้องเอาด้วยแบบ
แล้วเราก็ประกาศสละประกาศถอนไปเรื่อยๆเลยอ่ะ เรื่อยๆเลย แล้วมันจะจืดเองข้างใน จืดเองถ้ากรรมตัวนั้นมันยังล้นทะลักอยู่มันก็จะเข้าไปเสวยผลของมันเข้าไปพัวพันกับมันบ้างอะไรบ้าง แต่มันจะจืดลงทั้งหมด แล้วข้อสำคัญก็ต้อง เปิดจิตกว้างออกสู่สรรพสิ่งอย่าอยู่กับตัวเอง ถ้าอยู่กับตัวเองก็อยู่กับกรรมอยู่กับผลแห่งกรรมอยู่กับวิบากในตัวเอง เมื่อเช้าก็พูดแล้วเนี่ย ต้องขยันโล่งออกโล่งออกแบบไม่อะไรกับอะไรออกจากที่แคบสิ่งนี้คือที่แคบก็เรียกว่าในตัวเองนี่คือที่แคบทั้งหมด ช่องแคบที่แคบ ในจิตในใจก็ที่แคบหมดเลย นี่ออกจากที่แคบ อืม นั่นแหละแล้วมันจะ ซึ่งถึงการที่จะทิ้งกรรมนุสัย ไปเอง ทิ้งกรรมนุสัย ในกายในจิตเลย แล้วถ้ายิ่งออกไปแบบให้นี่ยิ่งโห ยิ่งไม่รู้จะเอาอะไรเลย
ค่ะ
อืม
อืมสิ่งที่เอาไม่ได้
เมื่อวานก็พูดไปแล้วนะ
ใช่ให้สิ่งที่เอาไม่ได้ โอ้โหแบบ
อืมท่านให้ในสิ่งที่
เอาไม่ได้
อืมเอาไม่ได้
ป้างเลยค่ะพ่อ
อืม
เปี้ยงเลย
ถ้าให้ในสิ่งที่เอาได้พวกเธอจะ สวย
สี่
สวย พวกเธอทั้งหลายจะจับกันอยู่อย่างนี้เลยถ้าให้ในสิ่งที่เอาได้ ดังนั้นการให้องค์พุทธมหาบารมีคือให้ในสิ่งที่พวกเธอเอาไม่ได้
อืม
ดับ ให้ โดยนิพพานให้ โดยไม่ยึดไม่ติดให้ นี่แหละเรียกว่าให้ในสิ่งที่เอาไม่ได้ ท่านก็ได้ฟังอะไรแบบเนื้อๆนะนะ
ครับ
เราพยายามยึดในสิ่งที่ไม่ยึดอย่างนี้อนิจจังนี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งยึดอยู่แล้วอย่างเงี้ย ธรรมก็อนิจจังธรรมก็อนัตตาเนี่ย เราพยายามจะยึดธรรม ยึดในสิ่งที่ไม่ยึด นี่ตัวมันเองใช่ไหม ลำบากถ้าท่านไม่ลงมาในยุคของสื่อธรรมถ้าท่านไม่ลงมานะครับคิดกันเองก็ลำบาก มีแต่ความขวนขวาย แล้วเวลาท่านลงมาแล้วก็เลยต้อง คอยฟ้าคอยฝนในกรรมวิบากของสรรพสัตว์เหมือนกันอาทำ เอาอะไร
ครับ
ปฏิบัติเอาอะไร สว่างสวาย เปิดจุดต่างๆที่ที่มันอาจเป็นจุดอับจุดปกปิด ว่าหลวงปู่แหวนนี่นั่นก็แค่คลายกรรมวิบากช่วยท่าน ท่านก็โอเค ปู่ศิลป์ก็โอเค หงายหงายของที่คว่ำอยู่
ครับมันไม่ได้เอะใจครับว่าเป็นมุมอับที่ว่าเกิดจากความตั้งเอาทั้งหลาย แล้วก็เกิดความเจ็บปวดที่ยาวนานทั้ง
คือมันเป็นมันมันมีผลถึงกันก็เหมือนกับมันเป็นกรรมร่วมกัน
ครับ
สรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้ดำเนินตาม แล้วก็กลายเป็นคตินิยมแบบแบบโมหะแบบผิดๆร่วมกันไปในสังคม ล้างโลกเลยนะ ปรับก็หล่อกันใหม่ ไม่งั้นก็ไม่ ไม่หมดเหตุหมดเชื้อที่มันตกค้างอ่ะ แม้จะอยู่ในตำราในคัมภีร์โบราณ เหตุเชื้อที่ตกค้างนะ ปรับกันใหม่ ทำให้ล้างก็ไม่จบ กลายเป็นปัญหาที่เย็นเยื้อยืดเยื้อ มากมากเลยนะ แค่ว่าเอาแค่ว่ามหาสัมปชัญญะนี่มันคืออะไรกันแน่ของอริยะ มันโพร่งออกตื่นพร้อมในนอก ตื่นทิ้งตื่นนี่ โพร่งทิ้งโพร่งโล่งทิ้งโล่ง ถ้าพลิกนิดเดียวคือโล่งเอาโล่งอะเป็นโลกิยะทันทีเลยไม่อริยะโลกิยะทันทีนะ นิดเดียวเอง ตื่นเอาตื่นอย่างเงี้ยเรียบร้อยโลกิยะทันทีเลยอ่ะทันทีเลยตื่นทิ้งตื่นทิ้งไม่ใช่ตื่นเอาตื่นนั่นแหละจึงค่อยโลกุตระ ธรรม มันก็นิดเดียว แต่นิดเดียวเนี่ยถ้าถ้าพลิกไปอีกมุมหนึ่งโอ้โหกบาลตะไทยเลย
ไม่หยุดเลยครับ
หลงกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยตั้งแข็งตั้งค้างตั้งแช่ตั้งทรงตั้งดำรงตั้งอยู่ตั้งอาศัยกันอยู่อย่างนั้นเนี่ยอาศัยแบบมีผู้อาศัยก็อยู่งั้นนะคือแยกกันไม่ออกระหว่างผู้อาศัยกับสิ่งอาศัย อย่างเงี้ย กลายเป็นไม่ใช่อาศัยไปแล้วกลายเป็น หลงจริงจังฝังรากลึกแห่งอุปทานลงไปในธรรม
นิดเดียวกลายเป็นตั้งตลอดสายเลยครับ
โอ้โห ตื่นแบบไม่อะไรกับอะไรนะตื่นทิ้งตื่นตื่นคลายตื่นตื่นจ้าตื่นสว่างตื่นวิมุตติอย่างนี้